Chapter Organization ในช่วงเหตุการณ์ Second Founding ภายหลังจากสงคราม Horus Heresy เหล่า Iron Hand Legion ได้ถูกแบ่งแยกออกมาเป็น สี่ Chapter โดยมี หนึ่ง Chapter จากทั้ง สี่ ที่ยังคงใช้ชื่อ Iron Hand สืบต่อไป รวมถึงการสืบทอดตราประจำกองทัพของ Legion ลำดับที่ สิบ นี้ ส่วน Chapter ใหม่ทั้ง สาม ได้แก่ Red Talons Brazen Claws และอีกหนึ่ง Chapter ที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้ เนื่องจากพวกเขาได้รวมตัวกันและเดินทางออกจากดาวเมดูซ่าไปตลอดกาลเพื่อออกไปตามหา Homeworld และสร้างอารามป้อมปราการเป็นของตนเอง ยิ่งเวลาได้ผ่านไปเรื่อยๆ พวกเขาทั้งสาม Chapter ที่ถูกแยกตัวออกมา ก็มีความสันโดษใน Chapter ตนเองเรื่อยๆ จนในท้ายที่สุดก็เหลือเพียงแต่ Iron Hand Chapter ที่ยังคงอยู่ในดาวเมดูซ่า การติดต่อหากันระหว่าง Successor Chapter ได้ค่อยๆถดถอยลงเรื่อยๆ จนทั้งสี่ Chapter ย่อยมีความโดดเดี่ยวในตัวเองมากยิ่งขึ้น หรือแม้แต่การติดต่อกับ Chapter อื่นๆ ที่แตกออกมาจาก Legion ดั้งเดิมแบบพวกเขา ก็เหมือนถูกหยุดชะงักลงไปโดยสิ้นเชิง ซึ่งน่าจะเป็นผลมาตั้งแต่เหตุการณ์ที่พวกเขาพ่ายแพ้ลงไปในดาวอิสวานที่ ห้า การสังหารหมู่ในครั้งนั้น เป็นเหตุการณ์ที่ถูกเรียกว่า Dropsite Massacre ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้พวกเขาต้องสูญเสียกำลังพลไปมากมาย รวมทั้งเหล่า Dreadnought และชุดเกราะ Terminator Armor ด้วยเหตุนี้เอง เราจึงไม่ค่อยเห็นเหล่า Terminator Squad ที่มาจาก Iron Hand Chapter เสียเท่าไหร่นัก เพราะพวกเขาจะนำชุดเกราะ Terminator ที่หลงเหลืออยู่ ไปมอบให้แก่เหล่า Clan Company Officer และเหล่า Veteran Sergeant แทน เพื่อพยายามสร้างแรงบันดาลใจ และยกระดับพลังใจของพวกเขาไปทั่ว Chapter ครั้งหนึ่งเคยมีข่าวลือที่ว่าทั้ง Chapter ของพวกเขาเหลือ Dreadnought เพียงแค่ แปด นาย แต่สิ่งนี้ก็ดูเหมือนจะไม่ใช่ความจริงเท่าไหร่นัก เพราะเมื่อพวกเขาฟื้นกำลังใจกลับมาได้แล้ว และออกเดินทัพเข้าสู่สนามรบ พวกเขามักปรากฏตัวพร้อมกับเครื่องจักรสงคราม และรถถังจำนวนมาก และรวมไปถึงเหล่า Dreadnought เช่นเดียวกัน พวกเขามีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเครื่องจักรสงครามอย่าง Dreadnought พวกเขายินดีผ่าตัดและปลูกถ่าย Bionic เพิ่มเติม เพื่อเชื่อมต่อตนเองเข้ากับตัวเครื่องจักรสงครามโดยตรง หัวใจของพวกเขาจะเริ่มเต้นเป็นจังหวะของเครื่องยนต์อันทรงพลัง และพวกเขาก็พร้อมที่จะส่งเสียงคำรามออกมา ด้วยเสียงปืนที่ยิงสาดกระสุนออกไป Iron Council สภาเหล็กกล้า อย่างที่เคยกล่าวไปในคลิปก่อนหน้า โครงสร้างองค์กรของ Iron Hands ได้เปลี่ยนไปเมื่อพวกเขากลับมาที่ดาวเมดูซ่า ภายหลังจากเหตุการณ์ Dropsite Massacre หากพวกเขาไม่มี Ferrus Manus ก็จะไม่มีผู้ใดที่ขึ้นเป็นผู้นำ Iron Hand อย่างถาวร ในทางกลับกัน Iron Captain และนักรบจาก Legion ลำดับที่ สิบ ที่มีความนับถือชูตามากที่สุด ก็ได้รวมตัวกันก่อตั้ง Iron Council ที่ในบางครั้งอาจจะถูกเรียกว่า Great Clan Council หรือเรียกสั้นๆว่า Clan Council โดยผู้ที่นั่งในสภาแห่งนี้จะถูกเรียกว่า Iron Fathers และกลายเป็นผู้ชี้นำทางแก่เหล่า Iron Hand นับแต่บัดนั้น โครงสร้างของ Iron Hand Chapter มีความคล้ายคลึงกับโครงสร้าง clan ดั้งเดิมของชาวดาวเมดูซ่า พวกเขามีด้วยกันทั้งหมด สิบ clan และแต่ละ clan จะมีประเพณี ความเชื่อ และลำดับชั้นการบังคับบัญชาที่เป็นของตนเอง โดยนักรบหนึ่งคนของแต่ละ clan จะถูกรับเลือกเป็นตัวแทนของ clan นี้เพื่อเข้าสู่สภา Iron Council รวมไปถึงผู้อาวุโสในแต่ละ clan ด้วยเช่นเดียวกัน และด้วยความที่พวกเขาไม่มี Chapter Master พวกเขาจึงใช้วิธีโหวตลงคะแนนเสียงกันแทน เหล่า Iron Hand ส่วนใหญ่นั้น ต่างมองว่าสภา Iron Council เป็นหนึ่งในจุดแข็งของพวกเขา เพราะจะไม่มีบุคคลใดที่สามารถนำ chapter นี้ออกนอกลู่นอกทางได้ ซึ่งต่างจาก Adeptus Astartes บาง chapter ที่อาจจะนอกลู่นอกทางในหนทางของตนเองหลากหลายครั้ง และเป็นเรื่องปกติมาก อาจจะเห็นเหล่า Dreadnought เป็นหนึ่งในสมาชิกของสภาด้วยเช่นเดียวกัน เนื่องจากพวกเขามีความอาวุโส และความเป็นที่นับถือของ clan เมื่อไฟร้ายจากสงคราม Horus Heresy ได้มอดดับลง และโรเบเต้กริมานได้เปิดเผยผลงานที่ยิ่งใหญ่ของเขา อย่าง Codex Astartes ทาง Iron Council ก็ได้เล็งเห็นว่า Codex Astartes นี้สามารถนำมาปรับใช้กับพวกเขาได้ ในขณะที่บาง Space Marine Legion อาจมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้น ที่จะต้องทำการแตกออกมาเป็น chapter พวกเขาเลือกที่จะปฏิเสธการแสดงความอ่อนแอ เพราะถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีจำนวนที่ลดลง พวกเขาก็ยังสามารถแบ่งแยกตนเองออกมาเพิ่มอีก สาม Successor Chapter ได้ หลายศตวรรษต่อมา ภายหลังจากเหตุการณ์ Second Founding พวกเขาก็ได้ตัดสายใยใดๆก็ตาม ที่ทำการต่อต้านพวกเขา พร้อมทำลายกองทัพศัตรูไปอีกมากมายอย่างเป็นระบบ จนเวลาได้ผ่านพ้นไปอีกนานนับพันปี พวกเขาก็เริ่มเก็บตัวเองมากยิ่งขึ้น และทำการต่อต้านการแทรกแซงจากภายนอกมากยิ่งขึ้นตาม โดยพวกเขามีข้อยกเว้นอยู่เพียงประการเดียว คือความสัมพันธ์นั้นใกล้ชิดอย่างต่อเนื่อง ที่พวกเขาทำการรักษาเอาไว้ ระหว่างพวกเขากับ Adeptus Mechanicus ที่พวกเขาจะยังคงรักษาสายสัมพันธ์นี้ให้สืบต่อไป การประชุมกันครั้งแรกของสภาแห่งนี้ คือการประชุมหลังจากที่เฟอรัสเมนัสได้เสียชีวิตลง พวกเขาได้เลือกที่ตั้งสภาเป็นห้องนิรภัยหุ้มเกราะขนาดใหญ่ ที่อยู่ลึกลงไปใต้พื้นผิวดินของดาวเมดูซ่า ซึ่งในปัจจุบันจะรู้จักพื้นที่นี้ในชื่อของ Eye of Medusa ทางสภา Iron Council จะต้องมีจำนวน Iron Father ที่ถูกนับจำนวนอย่างแม่นยำที่ สี่สิบเอ็ด คนเสมอ โดยจะต้องมีตัวแทนอย่างน้อยหนึ่งคนจากแต่ละ clan ที่ได้รับการโหวตลงคะแนนเสียงมากที่สุดจากคนใน clan เข้ามานั่งในสภาแห่งนี้ด้วย พวกเขาแต่ละคนในสภาจำเป็นที่จะต้องติดตั้งอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมอย่าง Noosphere ระบบสื่อสารและสารสนเทศทางไซเบอร์เนติก ที่ถูกพัฒนาโดย Mechanicum ในช่วงสุดท้ายของสงคราม The Great Crusade ญัตติและกฤษฎีกาต่างๆ จะต้องถูกพูดแบบอ่านออกเสียงในสภา และการลงคะแนนเสียงในสภานี้ จะใช้วิธีหย่อนแท่งโลหะ ลงในท่อที่ติดอยู่บริเวณที่วางแขนในบัลลังก์หรือเก้าอี้แต่ละคน โดยหากหย่อนแท่งเหล็กสีเงิน แสดงว่าเห็นด้วยกับญัตติ แต่หากว่าเป็นแท่งสีทองแดง จะแสดงว่าไม่เห็นด้วย หรือมีแนวคิดต่อญัตตินี้ที่เป็นไปในทางตรงข้าม การลงคะแนนเสียงนี้จะไม่ระบุตัวตน โดยแท่งเหล็กเหล่านี้จะตกลงมาที่เครื่องจ่าย และส่งไปยังใจกลางห้องโถง เพื่อให้ทุกคนได้เห็นผลลัพธ์ สภาแห่งนี้ ยังเป็นที่โหวตลงคะแนนเสียงสำหรับการแต่งตั้ง Iron Father ผู้ที่จะขึ้นมาเป็น Chapter War Leader หรือผู้นำในการยกทัพทำสงครามของเหล่า Iron Hands หรือเมื่อผ่านไปเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งปี พวกเขาก็จะกลับมาโหวตกันอีกครั้ง ว่าใครจะได้รับตำแหน่งนี้ต่อไป โดยอาจจะเป็นคนเดิม หรืออาจจะเป็นคนใหม่ก็ได้เช่นเดียวกัน Clan Company Iron Hand Chapter ประกอบด้วย Clan Company จำนวน สิบ clan และแต่ละ clan นั้นจะมีนักรบ Brotherhood ประมาณ หนึ่งร้อย นาย ซึ่งแต่ละ clan จะมีเอกลักษณ์และบทบาทในตนเอง ในการรับใช้ Chapter แห่งนี้ ซึ่งในบาง clan นั้นทำหน้าที่รับใช้มาตั้งแต่สมัยสงคราม The Great Crusade และยังคงใช้ชื่อตาม clan ในสมัยอดีตของพวกเขา โดยแต่ละ clan จะมีชื่อเรียกดังนี้ Clan เอฟเวอร์นีทำหน้าที่เป็นกองร้อยที่หนึ่ง ในขณะที่เฟอรัสแมนัสได้แพ้พ่าย ณ ที่แห่งนั้นยังมีกองกำลังจาก clan เอฟเวอร์นีห้อมล้อมตัวเขาอยู่ด้วย ซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาส่วนใหญ่ใน clan นี้ก็ได้เสียชีวิตลงณที่แห่งนั้น เพราะว่าพระบิดาของพวกเขา ผู้คนจำนวนหนึ่งใน Iron Hand Chapter ได้ถือว่าสิ่งนี้เป็นความล้มเหลวของ clan เอฟเวอร์นีที่ไม่อาจห้ามปรามความใจร้อนของพระบิดาของพวกเขาได้ จนเกิดเหตุการณ์อันน่าเศร้าสลดเช่นนี้ หรือแม้แต่บางคนใน clan ของเอเวอร์นีเอง ก็ยังทำการโทษตนเอง ที่มีความแข็งแกร่งไม่เพียงพอ ที่จะช่วยเหลือพระบิดาของเขาให้อยู่รอดต่อไป ถึงแม้ว่าเหตุการณ์นี้จะผ่านพ้นมาแล้วกว่าหมื่นปี แต่เงาของเหตุการณ์นี้ก็ยังตามหลอกหลอนพวกเขาอยู่ตลอดมา ทำให้ผู้คนจาก clan เอเวอร์นีรุ่นหลังๆ ต้องแบกรับภาระหน้าที่อันหนักอึ้ง ในการพยายามก้าวข้ามความแข็งแกร่งของบรรพบุรุษพวกเขาที่เคยแสดงเอาไว้ในอดีต แต่พวกเขาจะต้องพยายามก้าวข้ามทุกความแข็งแกร่งเพื่อให้ตัวพวกเขานั้นแข็งแกร่งกว่าเดิมมากขึ้นไปเรื่อยๆ หนึ่งในบุคคลที่โด่งดังจาก clan นี้คงไม่พ้นเกเบรียลเซนเตอร์ กัปตันคนแรกแห่ง Iron Hand Legion อีกทั้งยังเป็นผู้นำ Honor Guard ของ Iron Hand ที่รู้จักกันในชื่อ Morlock สัญลักษณ์ของ clan Company เอเวอร์นีจะเป็นรูปหัวกะโหลกสีขาวที่ถูกห้อมล้อมด้วยหกเหลี่ยมสีดำที่อยู่ภายในฟันเฟืองอีกทีหนึ่ง clan เกอร์ซักทำหน้าที่เป็นกองร้อยที่สองผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังใน clan นี้ และจะไม่พูดถึงเลยก็คงไม่ได้ คือคาร์ดันสโตรนอสผู้ที่เคยนำกองทัพ Iron Hand Chapter และ Brazen Claw Chapter ในการต่อสู้กับเหล่า Necron Dynasty แห่ง Crimson King เขาเป็นคนยืนกรานที่จะปฏิเสธการถอยกลับ และนำ clan เกอร์ซักเข้าโจมตีสายฟ้าแลบอย่างกล้าหาญในเหล่า Crimson King จนโครงสร้างบังคับบัญชาของเนครอนได้เริ่มพังทลายลง และสามารถกู้คืนสถานการณ์ขึ้นมาได้ หรือแม้แต่การนำทัพ Iron Hands และ Brazen Claw ในการเข้าไปช่วยเหลือพันธมิตรของพวกเขาอย่างเหล่า Mechanicus ที่ตกอยู่ในสงคราม War of Beasts และยังมีวีรกรรมอื่นๆอีกมากมาย เขาเป็นคนที่ทำให้ Iron Hand สามารถกลับมายืนยงได้อีกครั้ง โดยวลีเด็ดที่เขาได้กล่าวเอาไว้ เพื่อเตือนเหล่า Iron Hand ให้ยั้งคิดยั้งทำในการตัดชิ้นส่วนร่างกายตนเอง และเปลี่ยนร่างกายส่วนนั้นให้เป็น bionic เพื่อป้องกันไม่ให้ Iron Hand เหล่านี้สูญเสียตัวตนของตัวเองมากจนเกินไป ซึ่งเขาได้กล่าวเอาไว้ว่า ด้วยเหล็กกล้า พวกเรานั้นจะแข็งแกร่งขึ้น แต่หากปราศจากจิตวิญญาณ พวกเรานั้นก็ไม่มีอะไรเลย โดยสัญลักษณ์ของ clan นี้คือฟันเฟืองสองอันที่ประกอบกันภายในฟันเฟืองใหญ่อีกทีหนึ่ง clan เลาคาน ทำหน้าที่เป็นกองร้อยที่สาม พวกเขาประสบกับความสูญเสียอย่างหนักหน่วง ภายหลังจากการถูกซุ่มโจมตี โดยกองกำลังขนาดใหญ่จาก Emperor Children Traitor Legion แม้ว่าพวกเขาจะทำการต่อสู้กลับอย่างหนักหน่วง แต่ก็มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่รอดตายมาได้ จึงทำให้พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับการตำหนิติเตียนที่มากที่สุด และหลังจากนั้น พวกเขาก็ตกอยู่ภายใต้การสั่งการของ Iron Father Christos ส่วนในปีศตวรรษที่ สี่สิบเอ็ด ถึงแม้ว่า clan อื่นๆอาจจะยังไม่ชอบพวกเขา แต่พวกเขาก็ได้เข้าร่วมในสงคราม Battle of Medusa เพื่อปกป้องดาว Homeworld ของพวกเขาจากกองกำลังของพวก Chaos ในช่วงระหว่างสงคราม Black Crusade ครั้งที่ สิบสาม โดยสัญลักษณ์ clan ของพวกเขาคือเกลียวรูปหกเหลี่ยมสามตัวที่อยู่ภายในฟันเฟืองอีกทีหนึ่ง clan คากูทำหน้าที่เป็นกองร้อยที่สี่ กองร้อยนี้ถูกนำโดย Venerable Dreadnought ที่มีนามว่า War Leader Bannas ผู้ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นสมาชิกในสภา Iron Council ด้วยเช่นเดียวกัน clan คากูมีสัญลักษณ์เป็นเพียงรูปฟันเฟืองธรรมดา พวกเขามีชื่อเสียงในเรื่องของความละเอียดแม่นยำที่เหนือเกินคำบรรยาย รวมถึงในเรื่องของการสร้างกลยุทธ์ที่กว้างไกล clan ฮาเมกทำหน้าที่เป็นกองร้อยที่ห้า มีสัญลักษณ์ clan เป็นรูปหกเหลี่ยมที่อยู่ตรงกลางภายในฟันเฟืองอีกทีหนึ่ง พื้นที่เกณฑ์คนของพวกเขาตั้งอยู่ที่กอร์กอนฟอร์จซึ่งเป็นโรงงานขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่บริเวณเกือบๆขั้วโลกทางใต้ของดาวเมดูซ่า เมื่อพวกเขาได้ผ่านการปลูกฝัง gene seed แล้ว พวกเขาก็จะกลายมาเป็น guardian ในการกุมความลับของออมนิไซอาหรือที่รู้จักกันในอีกชื่อว่า Machine God พวกเขายังมีหน้าที่เป็น Relic Guard ในการอนุรักษ์เทคโนโลยีอันล้ำค่าของดาวเมดูซ่า clan ซอโกลทำหน้าที่เป็นกองร้อยที่หกสัญลักษณ์ของ clan พวกเขาคือหัวประแจที่อยู่ภายในฟันเฟืองอีกทีหนึ่ง หน้าที่ของพวกเขาคือการปกป้องเมดูซ่ารีชที่กระจายไปทั่วเมดูซ่า Subsector หรือพื้นที่ปกครองของดาวเมดูซ่าที่กระจายไปทั่วพื้นที่ Segmentum Obscurus และด้วยเหตุนี้จำนวนทหารในกองร้อยซอโกลจึงยากที่จะมีครบเต็มจำนวนได้ เพราะไม่มีการปกป้องใดที่จะปราศจากการสูญเสียได้ clan บอโกสทำหน้าที่เป็นกองร้อยที่เจ็ด สัญลักษณ์ clan ของพวกเขาคือตัวประแจที่อยู่ภายในฟันเฟืองอีกทีหนึ่ง พวกเขามีความสัมพันธ์อันใกล้ชิดกับ Adeptus Mechanicus มากกว่า clan อื่นๆ พวกเขาทำหน้าที่เป็นกองกำลังสำรองลำดับที่สองของ Iron Hand บ่อยครั้งที่เมื่อมีการระดมพลกันเกิดขึ้น พวกเขาจะไม่ค่อยได้เข้าร่วมรบด้วย clan มอลาร์คทำหน้าที่เป็นกองร้อยที่แปด สัญลักษณ์ clan ของพวกเขาคือฟันเฟืองหนึ่งคู่ ซึ่งหมุนอยู่ภายในฟันเฟืองที่ใหญ่กว่า พวกเขาทำหน้าที่เป็นกองกำลังสำรองที่ให้การสนับสนุนอย่างใกล้ชิดที่สุด แต่สำหรับคนใน chapter ส่วนใหญ่ พวกเขารู้ดีว่ากองร้อยที่แปดนี้ ส่วนใหญ่มักเต็มไปด้วยบุคคลที่ก้าวร้าวและดื้อดึง ถูกขับเคลื่อนด้วยสัญชาตญาณพอๆกับหลักคำสอน และพวกเขาสืบทอดหลักคำสอนของพวกเขามายาวนานนับพันปี โดยคำสอนที่พวกเขาเชื่อถือ คือคำสอนที่ว่าการโจมตีที่สมบูรณ์แบบเพียงครั้งเดียว มักจะนำมาซึ่งชัยชนะมากกว่าการโจมตีที่ไม่พร้อมเป็นร้อยครั้ง จนถึงจุดจุดหนึ่งคำสอนนี้ก็ได้กลายมาเป็นหลักการของเหล่า Adeptus Astartes ทั้งหมด กองร้อยนี้มักทำหน้าที่เป็น Shock Troops พวกเขามักคำนวณกลอุบาย และยุทธวิธีการบุกใดๆก็ตาม ในระดับที่ลึกถึงวินาที จนพวกเขาเห็นว่าแผนการเหล่านี้นั้นไม่บกพร่อง และจึงดำเนินการตามที่พวกเขาวางแผนเอาไว้ clan เวอร์กันทำหน้าที่เป็นกองร้อยที่ เก้า มีผู้นำคือ Iron Captain อาร์กาเวอร์ร็อกส์พวกเขามีสถิติการสู้รบมาอย่างยาวนาน และมักจะแยกตัวออกจาก clan อื่นๆ ในขณะที่ไม่ถูกเรียกระดมพลเข้าสู่สงคราม พวกเขามีชื่อเสียงด้านการยิงที่แม่นยำ ซึ่งผ่านการพิสูจน์มาแล้วมากมายหลากหลายครั้ง พวกเขาเป็นกลุ่มรวมตัวของชาวเมดูซ่านที่หัวร้อนที่สุด ชอบต่อสู้ และขี้โมโห ซึ่งทำให้พวกเขาไม่เชื่อฟังใครง่ายๆ แม้แต่ตัวสภา Iron Council ก็ยังเชื่อว่า เพียงแค่วินัยการสู้รบเพียงอย่างเดียว มันยังคงไม่สามารถทำให้ clan เวอร์กันมีความอ่อนน้อมขึ้นมาได้ พวกเขาจึงใช้วิธีการผ่าตัด และปลูกถ่ายเทคโนโลยีบางอย่างเข้าไป เพื่อทำให้พวกเขาสามารถควบคุมตนเองได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเทคโนโลยีตัวนี้จะทำให้พวกเขาถูกควบคุมโดยคนอื่นใด แต่พวกเขายังคงเป็นตัวของพวกเขาเอง เพียงแต่จะมีสติมากขึ้นเท่านั้น เหล่า Iron Hand ก็ได้ยืนยันว่านี่คือมรดกของเฟอรัส ในการเอาชนะความไม่สมบูรณ์แบบของมนุษย์ ผ่านตัวเครื่องจักรกล และสัญลักษณ์ clan ของพวกเขาเป็นรูปสายฟ้าฟาดในฟันเฟือง clan ดอวอคทำหน้าที่เป็นกองร้อยที่ สิบ พวกเขาเป็นกองร้อยที่ถูกจัดตั้งขึ้นมาใหม่ เพื่อเอาไว้ฝึกเหล่า Neophyte หรือเหล่า Space Marine หน้าใหม่ใน clan นี้ และจะต้องทำการพิสูจน์ตนเองเพราะว่าเขาตอนนี้ปราศจากความอ่อนแอใดๆก็ตาม พวกเขาต้องกำจัดทั้งความกลัว ความเจ็บปวด และความโกรธเกรี้ยว ด้วยตรรกะที่เย็นชา และเมื่อพวกเขาผ่านเกณฑ์ที่กำหนดเอาไว้แล้ว พวกเขาจะถูกรับเลือกไป clan อื่นๆ พวกเขาไม่ได้เรียนรู้แค่การเป็น Space Marine แต่เพียงเท่านั้น แต่พวกเขายังเรียนรู้ในการเป็นบุตรชายที่ซื่อสัตย์ของเฟอรัสเมนัสอีกด้วย สัญลักษณ์ของพวกเขาเป็นรูปฟันเฟืองสีดำภายในฟันเฟืองสีขาว และมีหัวกะโหลกสีขาวอยู่ตรงกลาง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเรื่องเล่าโลก โฟร์ เค คลิปนี้นะฮะคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจอยากฟังเรื่องเล่าคลิปอื่นๆเพิ่มเติมก็สามารถดู playlist ได้ที่ใต้คำอธิบายของคลิปนี้เลยนะครับ สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์กด subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับผม หรืออยากจะสนับสนุนผมเพิ่มเติมมากกว่านี้ไปอีกขั้นเนี่ยก็สามารถทำการสมัครสมาชิกช่องกันมาได้นะครับ ผมจะขอขอบพระคุณทุกท่านล่วงหน้าเลยนะครับผม และขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่เป็นไรจริงๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับบ๊ายบายนะบ๊ายบายบุย